สวัสดีครับ TinzShop ครับ วันนี้เรามี DOBE Silicone Thumbstick Cover มา มันก็คือตัว Silicon ใส่ Joy-Con นั่นเอง เป็นตัวครอบนะ ดูกันเถอะจะมีมาสามไซส์แบบนี้ ตัวแบน ตัวกลาง แล้วก็ตัวสูงนี่แบบนี้เลยเนี่ยสูงป่ะ <laughs> มีสามไซส์ อันนี้อ้วน โอ้โห ใครจะใส่ในใหญ่เริ่มเทิมเดี๋ยวขอลองนะ ใส่เข้าไปแล้วก็บิด บิดนิดนึง สูงปี๊ด <laughs> สูงมาก โอ้ แม่เจ้า สูงสุดๆอ่ะเดี๋ยวอันนี้ลองอันเตี้ยดู ใส่โดยการครอบลงไป แล้วก็บิด รอบๆ ให้มันเข้า กดลงไปให้มันพอดีนะ กดเข้าไปแล้วบิดๆหน่อย อันนี้แบบเตี้ย อ่า ใส่แล้วก็จะสภาพนี้ ก็ ถ้าใช้แบบเตี้ยกัน Joy-Con เรายางหลุดนั่นแหละ แต่อีแบบสูงนี่แล้วแต่ชอบเลย <laughs> เออมันสูงกว่ากันเยอะจริงๆ <laughs> Silicone Thumbstick cover คือตัวครอบ Joy-Con มีสามระดับให้เราเลือกใช้นะ สนใจก็ซื้อด้วยจาก TinzShop จ้ะ